สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องนักล่าขุมทรัพย์อีกแล้วนะครับ มีคนขอความช่วยเหลือเข้าไปในกลุ่มนะครับพอดีว่าทำสร้อยนะครับ หายที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่อ่างเก็บน้ำน้ำก็ลึกประมาณ 2 เมตรกว่าถึง 3 เมตรนะครับ น่าจะยากนะครับในการทำการค้นหาครั้งนี้ ก็สร้อยคันน้ำหนัก 1 บาทครับค่อนข้างหายากครับไม่มีพระนะครับ ที่แขวนอยู่กับสร้อยก็เดี๋ยวไปร่วมลุ้นกันครับ ตอนนี้ผมเดินทางจากอำเภอสัตหีบครับ มุ่งหน้าสู่อำเภอโนนดินแดงครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ไปลุ้นกันครับว่า ผมเนี่ยจะค้นหาไอ้สร้อยนี้เจอไหมถ้าไม่เจอนี่ ก็ ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันเพราะว่าน้ำค่อนข้างลึกเขาก็ จากที่เขาบอกเล่ามานะครับ ก็คือน้ำเนี่ย เขาลงไปจากฝั่งเนี่ยครับ ลงไปจากฝั่งเนี่ย ลึกลงไปคือว่ายไปประมาณ 6 เมตรครับ แต่หน้ากว้างเนี่ยคือพื้นที่ในการเล่นเนี่ยอยู่ประมาณ 20 เมตร 20 เมตรคูณ 6 เมตรเนี่ย คือ ไม่รู้ว่ามันไปตรงไหนบ้างครับ มันต้องสโคปพื้นที่ ค่อนข้างจะยากนิดนึง แล้วก็รู้สึกว่าเขา ก็ให้ เขาจ้างนักประดาน้ำแถวๆที่บุรีรัมย์นะครับ ไปจ้างนักประดาน้ำไปที่บุรีรัมย์ไปหาให้แล้ว แต่ว่า ยังหาไม่เจอ ผมก็เลยนะครับ อยากจะไปช่วยเขาค้นหาทางวันนี้นะฮะพอดีขวดอากาศนะครับ ที่ผมจะใช้สำหรับดำน้ำนะครับ หาสร้อยเนี่ย มันหมดครับ ผมมารอเติมอยู่ที่อำเภอประจันตคามก็เลยทำให้เวลาล่าช้าไปครับ วันนี้น่าจะไม่ได้ทำการค้นหานะครับ ตอนนี้เราก็เพิ่งมาถึงนะครับ เดินทางจากระยองมาก็ใช้เวลา ตั้งแต่เมื่อเช้าครับหาที่เติมอากาศไม่ได้นะครับ ที่แล้ววันนี้ก็น่าจะยังเริ่มค้นหาไม่ได้นะครับก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นที่นะครับที่ พี่เขาทำ สร้อยหายนะครับ ประมาณ 10 เมตรได้นะ ลึกลงไปประมาณ 6 เมตรใช่ไหม ก็มาดูกันครับว่าผมจะเจอไหม พื้นที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เริ่มทำการค้นหา มากับ เครื่องดำน้ำนะวันนี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า จะใช้เวลานานไหม อุปสรรคน่าจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็รอไปลุ้นกัน ช่วยผมเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไปเลย นี่ก็ทำการค้นหาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวคืนเจ้าของครับ
ขอบคุณครับ
นานไหมครับเนี่ยเคสนี้
ประมาณ ไม่ถึง10 นาทีครับ
ก็หาเจอเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ก็ ไม่กว้างครับข้างหลังเรา ก็เจอแล้ว EP หน้า ผมจะไปเชื่อเหลือใคร หรือจะไปล่าสมบัติที่ไหนก็ติดตาม EP ต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ